สวัสดีค่ะเด็กๆ เราเดินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วสำหรับภาคเรียนที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในบทเรียนบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้าง ในหนังสือเรียนภาษาพาที พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเลยค่ะ บทที่ 6 โรงเรียนลูกช้าง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. ฟังแล้วตอบคำถามและเล่าเรื่องได้ถูกต้อง 2. อ่านเรื่องที่เล่าได้ถูกต้อง 3. คาดคะเนเหตุการณ์จากเรื่องที่อ่านได้ 4. อ่านออกเสียงและเขียนคำได้ถูกต้อง 5. อ่านเขียนแจกลูกได้ถูกต้อง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนเลยนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง ถอแอวอแถว ชอเอือกอเชือก กอลออัวยอกลวยไม่โทกล้วย หอมออูหมูไม่เอกหมู่ บออานอบานไม่โทบ้าน หมู่บ้าน คอวออายอควาน ชออางอช้างไม่โทช้าง ควานช้าง วอโองอวง กอลอโอมอกลม วงกลม ลออะละ กออีกีไม่เอกกี่ ทออำทำ ซออำซำไม่โทซ้ำ ชอไอชัยไม่โทใช้ มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ ขออางอขางไม่โทข้าง ทออายอทายไม่โทท้าย กออินอกิน ฝออึกอฝึก ทออุกอทุก จออูงอจูง ขอองอของ คออยอคอย จออะบอจับ จอโอบอจบ คอรออะงอครังไม่โทครั้ง หอลออายอหลาย วออะนอวัน นออีนีไม่โทนี้ วันนี้ คอรออูครู หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ครูใหญ่ กออำกำ ลออะงอลัง จอไอใจ กำลังใจ เรามาเรียนรู้ในบทเรียนบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้างไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบโบก ใบบัว และลูกช้าง หลายเชือกไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก นักเรียนสังเกตไหมคะ ช้างเขาเรียกเป็นเชือกนะคะ รู้ไหมคะว่าโรงเรียนอยู่ตรงไหนคะ โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้านนั่นเองค่ะ พ่อของภูผาเป็นอะไรคะ พ่อของภูผาเป็นควานช้างนั่นเองค่ะ วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เห็นไหมคะ ถ้าเราฝึกอ่านบ่อยๆ เราก็จะอ่านเก่ง อ่านคล่องค่ะเมื่อฝึกจบทุกครั้งลูกช้างได้กิน กล้วยได้กิน อ้อยเป็นกำลังใจ เรามาฝึกอ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้ ฝึกอ่านเขียนพยัญชนะกันนะคะ คอ อ่านว่าคอ งอ อ่านว่างอ ชอ อ่านว่าชอ ยอ อ่านว่ายอ ทอ อ่านว่าทอ ทอ อ่านว่าทอ นอ อ่านว่านอ พอ อ่านว่าพอ ฟอ อ่านว่าฟอ พอ อ่านว่าพอ นักเรียนสังเกตทอทหารกับทอธงนะคะ อ่านออกเสียงทอเหมือนกัน และพอพานกับพอสำเภาอ่านออกเสียงพอเหมือนกันนะคะ มอ อ่านว่ามอ ยอ อ่านว่ายอ รอ อ่านว่ารอ ลอ อ่านว่าลอ วอ อ่านว่าวอ ต่อไปเรามาฝึกอ่านฝึกเขียนสระกันค่ะ สระเอีย อ่านว่าเอีย สระอัว อ่านว่าอัว เรามาฝึกอ่านแจกลูกคำกันค่ะ สระเอียนะคะ เรามาฝึกอ่านแจกลูกสระเอียกันค่ะ งอเอีย เงีย นอเอีย เนีย ฟอเอีย เฟีย มอเอีย เมีย ยอเอีย เยีย ลอเอีย เลีย วอเอีย เวีย ต่อไปสระอัวนะคะ งออัว งัว นออัว นัว พออัว พัว มออัว มัว รออัว รัว วออัว วัว ต่อไปเรามาอ่านสะกดคำกันค่ะ คำแรกนะคะคำว่างัวเงีย งองูนะคะ งองูตัวแรกเป็นพยัญชนะต้นสระอัว สะกดว่างออัว งัว พยางค์ที่สองนะคะ งองูเป็นพยัญชนะต้นเช่นกัน ผสมกับสระเอีย งอเอีย เงีย อ่านว่างัวเงียนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าใบบัว มีบอใบไม้กับสระไอไม้ม้วนนะคะบอไอ ใบ บอใบไม้กับสระอัว อ่านว่าบออัว บัว อ่านว่าใบบัวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ โถยา ถอถุงสระโอ ถอโอ โถ ยอยักษ์สระอา ยออา ยา อ่านว่าโถยานั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ เปียคู่ ปอปากับสระเอีย ปอเอีย เปีย คอควายสระอูวรรณยุกต์เอกนะคะ คออูคูไม่เอกคู่ อ่านว่าเปียคู่นั่นเองค่ะ เรามาฝึกเขียนฝึกอ่านคำกันนะคะ ใบบัว ตัวเตี้ย เลียมือ ถือไว้ ไม่มา หาทั่ว หัวไก่ ไข่กา ตาวัว ตัวโต โถยา ขาเสีย เปียคู่ ยู่ยี่ ที่นา เรามาอ่านคล่องร้องเล่นกันค่ะ ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้างจูงหางออกเดิน ไม่มีขัดเขินเดินตามกันไป เดินเป็นวงกลมน่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจได้กินกล้วยอ้อย ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ นักเรียนก็จะอ่านคล่องค่ะ เรามาทำแบบฝึกท้ายบทกันเลยนะคะ จากเรื่องที่เราเรียนมาเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้เรามาตอบคำถามกันเลยค่ะ ใบโบกใบบัวไปที่ไหนคะ หาคำตอบเลยนะคะ 2. โรงเรียนลูกช้างตั้งอยู่ที่ใด 3. ครูใหญ่ในโรงเรียนช้างคือใคร 4. ผู้ที่ฝึก ช้างเรียกว่าอะไรคะ และ 5. ใบโบกและใบบัว ฝึกทำอะไรในวันนี้ นักเรียนหาคำตอบได้หรือยังคะ ถ้าหาคำตอบได้แล้วเรามาดูเฉลยเลยค่ะ ว่าเราจะตอบถูกหรือเปล่า ข้อที่ 1 โรงเรียนลูกช้างนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 โรงเรียนลูกช้างอยู่ไหน อยู่ท้ายหมู่บ้าน ใครคือครูใหญ่ของโรงเรียน พ่อของภูผาค่ะ คนเลี้ยงช้างเขาเรียกว่าอะไรคะ ควานช้างนั่นเองค่ะ และข้อที่ 5 ลูกช้างทำอะไรคะ ฝึกทำอะไร เดินจูงหางกันนั่นเองค่ะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาทำแบบทดสอบ ตอนต่อไปกันเลยนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำต่อไปนี้ให้สัมพันธ์กับรูปภาพ ให้สวยงาม เห็นรูปไหมคะ รูปแรกกล้วย ที่สองอะไรคะ อ้อย ที่สามมะม่วง สี่สับปะรด ที่ห้ามะขาม อันนั้นคืออะไรคะ รูปอะไรนะจำได้หรือเปล่า ให้นักเรียนลองกลับไปดูนะคะ ว่าเป็นรูปอะไร แล้วก็รูป อยู่ในเนี้ย ในกล่องนะคืออะไร เป็นเม็ดเม็ดเม็ดคืออะไร ไปหาคำตอบมานะคะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ นักเรียนพอจะอ่านแล้วเข้าใจไหมคะสำหรับบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้าง สนุกไหมคะ ถ้าสนุกนักเรียนอย่าลืมติดตามคุณครูต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ คลิปสุดท้ายของภาคเรียนที่ 1 คุณครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในภาคเรียนที่ 2 จะเป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามคุณครูได้เลยนะคะ